สวัสดีวันเสาร์ครับ เสาร์ที่ 18 เสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะฮะ ตอนนี้เวลา 8 โมง 2 นาทีนะฮะ <coughs> ตะกี้เบิ่งติ๊กต็อก เบิ่งติ๊กต็อกสอนธรรมะของพระอาจารย์ศักดาเนาะ ติ๊กต็อกเสียงลาว พระอาจารย์ศักดา สุนทโรบ่ เพิ่นอยู่วัดป่าไร่ธรรมาภิมุข อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ น้อยคนนะครับสิฮู้ว่าเพิ่นเป็นพระครู เพิ่นเป็นพระครูฐานานุกรมมั้ง พระครูฐานะนี่ก็คือระดับท่านเจ้าคุณแต่งตั้งให้นะครับ พระครูนี่ พระครูสังฆรักษ์ คือท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งนี่สิสามารถแต่งตั้งพระครูได้ รู้สึกว่าจะสองรูปหรือสี่รูปนี่ผมบ่มั่นใจเด้อ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัย ลาวก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรักษ์ ผมไปหาลาวตั้งแต่ปี พ.ศ. เท่าใดเนาะ 2560 61 ถึง 62 นี่แหละ ผมไปหาลาว ขับรถจากชลบุรีไปนะ แต่ก่อนผมมีรถกระบะ ขับไปบ่ฮู้วัดเด้ คือเห็นลาวแล้ว อู้ ศรัทธา ฟังธรรมะลาวแล้วศรัทธานะ ถืกจริตนะ ขี่รถไป ป๊าด ไกลแฮง ไปบ่ฮอดวัด เบิ่ง GPS ไป ไปวัดผิดอีก ไปผิดวัด ตอนแรกไปผิดวัด บอกว่าลาวบ่ได้อยู่วัดนี้ ไปอีกวัดหนึ่งบาดนี้ ไปวัดป่าไร่ธรรมาภิมุขเนาะ จั่งแม่นวัดลาว ไปก็บ่พ้อลาวเด้ ลาวมาตั้งแต่กิจนิมนต์ บ่ได้มีรถมีลาเด้ ลาวย่าง เขามาส่งลาวอยู่ข้างวัดบ่ ลาวย่างลัด ไปถ่าลาวอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ไปถามเจ้าอาวาส ถามพระเณรในวัดว่าลาวออกไปข้างนอก ย่างลัดป่ามา <laughs> ขวกขวกขวกมา เป็นพระที่ธรรมดา ธรรมดาครับ เข้าได้ง่าย เป็นพระที่เข้าหาง่าย คุยง่าย คุยดี คุยฟังแล้วสบายนะ คุยแล้วสบาย สบายหูนะครับ สบายหูสบายใจ คุยแล้วมีความสุขอะ คือไผได้คุยกับลาวก็มันรู้สึกดีอะนะ คุยสบาย ลาวก็อายุบ่หลายนะครับ สูสีกับผม ลาวเกิดเดือนพฤศจิกา 17 ผมเกิดมกรา 18 ต่างกันอยู่เดือน 2 เดือนเนาะ ลาวเป็นอ้ายอยู่เดือน 2 เดือน แล้วก็หน้าลาวกับหน้าผมก็คล้ายๆกันพร้อมเด้ <laughs> มีแต่คนว่าคล้ายๆกัน ไปกราบลาว ไปทำบุญนั่นละ ไปถวายสังฆทาน ไปอันนี้กับลาว โอ้ ช่วงนั้นผมมีปัญหาทุกข์ใจนี่นะ ก็เลยไปนะ เว้าดี ลาวเว้าดี เกิดความสบายใจขึ้นมาทันทีเลยแหละ ลาวเว้านะ ก็โอเคครับ ผมขอโมทนาบุญทุกๆบุญนะ ที่ลาวทำมา บ่ว่าสิเป็นภพใดชาติใดก็ตาม ตั้งแต่ภพชาติที่แล้วจนถึงชาติปัจจุบันเนาะ ผู้ข้าขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์นำเด้อ พระอาจารย์ศักดา สุนทโรนำเด้อ ทุกๆบุญ สาธุครับ อันนี้คือเว้ามานี่ก็คือชื่นชมนะครับ ชื่นชมว่าพระดีๆแบบลาวนี่หายาก หายากครับ หลายอย่างครับ สิ่งที่เป็นความดี สิ่งที่เป็นบุญที่ลาวเฮ็ดแล้วเฮาบ่ฮู้ โอเคครับผม สวัสดีครับ